สวัสดีครับช่อง
เดินเร็วเร็วเดินเร็ว
leeming Show นะครับ มาพูดถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยต่อนะฮะ
เดินเดินเร็ว เดินดูปลาเดินดูปลาไปเลยปลา
นะครับก็
เร็วเจ้
เรา วันนี้นะครับเก็บตัวที่โรงแรมโนวาเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับแล้วก็ซ้อม
เจอแล้วปลา ใช่ไหมเดินเร็วเร็วเดินเร็วเร็ว
เป็นวันที่2นะล่าสุดก็มีแบงค์สุพนัทเหมือนตาครับดาวยิง
เดินเดินเดินเร็วเร็ว ไหนปลาอยู่ไหนปลาสวยอยู่ไหนเอ๊
ของบุรีรัมย์นะฮะ รวมถึงนิโคลัสมิเคลสัน่แบ็คขวาจากโอบี
เห็นแล้ว เก ง ไหนไหนไหนใช่
โอเดเซ่นะครับดิวิชั่น 1เดนมาร์กมารายงานร่วม
โย ใช่ โยดีใจได้เจอปลาใช่โย
นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็คงจะทยอยกันมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยว
อืมครับ โอ
ใกล้ๆแล้วก็
้ ปลา
ว่ากันเพราะว่า
อืม
อย่าไปซีเรียสมากนะฮะเพราะว่ามาซาตาดะอิชิอิเนี่ยแกก็มึนนะครับ
ปลา ดีใจปรบมือแล้วปรบมือดูปลาปรบมือดีใจปรบมือเก่ง
แล้วก็หงุดหงิดกับคำถามละอย่าไปถามอะไรแกซอกแซกนะครับ เอาผลงานเป็นเครื่องวัดนะครับแต่ว่านัดแรกนี่ก็เหมือนที่เรียนนะครับเจอทีมอร์ ก็เป็นการ warm up ไปนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าการประเมินสถานการณ์ของคู่แข่งขันของเรานะครับในกลุ่มก้อน ที่จะมีทั้ง ติมอร์ มาเลเซียสิงคโปร์และกัมพูชาเนี่ยนะครับ นะก็ต้องเรียนว่านะครับ หลายคนบอกกัมพูชาเนี่ยใช้โอนสัญชาติ สิงคโปร์กับมาเลเซียก็โดนผลกระทบ กับเรื่องผู้เล่นนะฮะ ที่ ไม่ได้ตัวเก่งๆเจ๋งๆมาโดนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้น ไม่น่าจะ มีปัญหากับรอบแรกนะครับแต่นะฮะรอบ รองชนะเลิศมันก็จะเริ่มที่จะเข้มข้นละเพราะว่าในอีกสายหนึ่งก็เชื่อว่า น่าจะเป็นอินโดกับเวียดนามไม่ทีมใดทีมหนึ่งเจอกับเรา ทีนี้ อินโดนีเซียนะครับในบอลโลกรอบคัดเลือกนี้โอ้โหฟอร์มจัดจ้านมากแต่ว่าเที่ยวนี้นะครับจะใช้ U23 เกือบค่อนทีม เพราะฉะนั้นก็สนุกสูสีเราเป็นต่อเล็กๆนะครับแต่ว่า ก็ประมาทไม่ได้เท่าๆกับที่เวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าจะมีนักเตะโอนสัญชาติ ในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเป็นชาวบราซิเลียน ส่วนจะดีเด่นเดขนาดไหนแต่ที่น่ากังวลก็คือว่า เวียดนามเขากำลังเรียกศรัทธาแล้วก็เรียกความเชื่อมั่นกับอันดับโลกความน่าเกรงขามกลับคืนมาด้วยการ ส่งนักเตะเก็บตัวฝึกซ้อมที่เกาหลีใต้นะครับแล้วก็เล่นอุ่นเครื่องเนี่ยสามารถชนะทีมระดับK3 ของเกาหลีได้นะครับเพราะฉะนั้นเขามาดีแน่นอนเตรียมพร้อมดีกว่าทุกทีม ของเรานะครับตอนนี้ เคยเป็นแชมป์มา2สมัยละนะครับครั้งนี้เนี่ยจะได้เป็นแฮตทริกหรือไม่เดี๋ยวรอดูรอบรองชนะเลิศว่าจะเจอใครนะครับ แล้วก็ ชั่วโมงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้เหนือกว่ากันมากมายนะฮะแต่ถ้าของเราค่อยๆยกระดับการเล่นดูตัวก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับก็จะน่าจะสร้าง ความคึกคักความสำเร็จนะครับนัดรอบแรกเนี่ย เดี๋ยวจะเจอมาเลเซียในบ้านก่อนแล้วก็ไปเยือนสิงคโปร์นะฮะแล้วปิดท้ายต้อนรับการมาเยือนของกัมพูชานะครับเขาก็ค่อยๆดูทีละ นัดทีละฟอร์ม นะครับแต่เชื่อว่า เรา ให้ไฮไลท์ไปที่รอบรองชนะเลิศว่าจะเจอใครแล้วก็อิชิอิก็จะได้พิสูจน์ตัวเองหลังจากได้ผู้เล่นที่มากันครบครันนะครับเท่าที่จะทำได้นะฮะโอเคนี่คือ ความคืบหน้าของฟุตบอลเอเชียนคัพที่จะตามติดคิดตังเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะใครมาเพิ่มเพราะตอนนี้ได้ครบละ1ทีม11คน <laughs> นะหลี่หมิงเนี่ยก็ไป พาดหัว ว่าอนาถแม่จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแหละแต่มันเวลาพาดหัวเนี่ยมันก็ต้องให้หวือหวาฮือฮานะครับ นะฮะนี่คือช่อง leeming Show นะครับขอขอบคุณที่ติดตามชม ติดตามรับฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีมุมมองต่างๆนานาความเคลื่อนไหวมาเล่าสู่กันฟังต่ออย่าพลาดนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เท่าๆกับที่ดูแลสุขภาพนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมก็เริ่มโอเคแล้วแต่ว่าเขาบอกวันที่3-5นี่จะมาอีกชุดหนึ่งตกหนักภาคใต้ ก็ช่วยกันทุกช่องทาง วันนี้ขอบคุณนะครับบ๊ายบายปูนปูนฉักกระชึกสวัสดีครับพี่